ไททันเป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ มีระยะห่างจากดาวเสาร์เป็นลำดับที่ 20 เป็นดาวบริวารดวงเดียวที่ทราบกันว่ามีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น และเป็นเพียงวัตถุชนิดเดียวนอกจากโลกที่มีการค้นพบว่ามีร่องรอยของน้ำอยู่บนดาว ไททันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่กว่าดาวบริวารของโลกประมาณ 50% และมีมวลมากกว่าประมาณ 80% เป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ในระบบสุริยะ รองจากดาวบริวารแกนิมิดของดาวพฤหัสบดี และมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุด ซึ่งก็คือดาวพุธ ไททันนั้นมีมวลน้อยกว่าเพียงครึ่งเดียวของดาวพุธ ผู้คนได้รู้ว่าไททันเป็นดาวบริวารดวงแรกของดาวเสาร์ หลังจากที่ถูกค้นพบเมื่อปีคริสตศักราช 1655 โดยคริสติยาน เฮเคน นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ ไททันนั้นประกอบไปด้วยน้ำ น้ำแข็ง และหินเป็นหลัก ด้วยความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศของไททันทำให้เราไม่มีข้อมูลที่เกี่ยวกับพื้นผิวของมันมากนัก จนกระทั่งยานอวกาศแกสซินีเฮเกนได้เดินทางไปถึงในปีพุทธศักราช 2547 หรือคริสตศักราช 2004 มีการค้นพบทะเลสาบไฮโดรคาร์บอนเหลวบริเวณขั้วของดาว โดยลักษณะพื้นผิวนั้นทางธรณีวิทยาถือว่าค่อนข้างใหม่ ถึงแม้ว่าจะประกอบไปด้วยภูเขาและภูเขาไฟน้ำแข็งก็ตาม ชั้นบรรยากาศของไททันประกอบไปด้วยไนโตรเจนเป็นส่วนใหญ่ สภาพอากาศจะมีเมฆมีเทนและอีเทน มีลมและฝน ซึ่งทำให้เกิดสภาพพื้นผิวที่มีลักษณะคล้ายกับโลกของเรา เช่นทะเลทรายแล้วก็แนวชายฝั่ง